สวัสดีเด้อจ้า เอื้อยตุ๊กตาพาฝันมา คลิปนี้เอื้อยพาเอ็ดแต่เบิ่งแม่ค่ะ อันพี่แดดจะแม่นอันสดชื่น มา คลิปนี้เอื้อยก็สิบอกว่ามาเด้อจ้าเด้อ มานั่งตากแดดกับเอื้อยตุ๊กตาพาฝัน นั่งตากแดดกับสาวญ้อเด้อจ้า มาค่ะ แบบนี้เลยบ่คะเนาะ อากาศก็จะแม่นดีค่ะ อากาศดีดี อากาศดีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าได้ยินเสียงอันมีเสียงดังเด้อ เพราะว่าข้างบ้านเพิ่นเอ็ดสวนใหม่ค่ะ อ้อ ฟังเสียงเครื่องบินนั่นบินผ่าน มา หุบเข้าลมหายใจสามเทื่อนำเอื้อยเนาะ หุบลมหายใจสามเทื่อ แล้วก็บัดนี้ก็นั่งเบิ่งอัน พี่บ่ค่ะ นี่เงยหน้าขึ้นน้อยๆ แล้วก็เบิ่งพระอาทิตย์เพิ่นส่องแสงมาเฮ้อเนาะค่ะเนาะ พี่นกก็ร้องเพลง เสียงแว่วๆ ธรรมชาติก็คนก็ทำงานเนาะค่ะเนาะ มันก็ม่วนไปอีกแบบหนึ่ง แม่นบ่ มา นั่งนะเอื้อยจักหน่อยมาค่ะ บัดนี้เอื้อยน่ะพามาฝันนะจ๊ะ มาฝันนำเอื้อย ฝันอยากเป็นเตอก็ตามสะดวกค่ะ เอาเต็มที่เลยเด้อ เอาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มาฝันกับเอื้อยตุ๊กตาพาฝันสาวญ้อจ้า หลับตาลงน้อยๆ เอนหลังไปข้างหลัง ผ่อนคลายเนาะจ้ะเนาะ แบบนี้แล้วบ่คะ ฝันอยากเป็นอะไร ฝันไป ฝันไปเลย ไปเฮ้อมันฮอดฝันเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดก็ได้ ฝันว่าอันตะเหลอเอย ฝันตอนนี้ ฝันอยากขึ้นเครื่องบินค่ะ ฝันอยากนั่งเครื่องบินนี่ค่ะ อยู่นำก้อนเมฆเนาะค่ะเนาะ มองออกไปตามอันหน้าต่างเนาะค่ะเนาะ เห็นอันก้อนเมฆสีขาวๆ นวลๆ ซะ ทางบนมันสิเป็นท้องฟ้าสดใสเด้อค่ะ สีขาวๆ นวลๆ ซะ เมฆก็ลอยเป็นคืออันใยฝ้ายเนาะค่ะเนาะ เป็นคืออันนวลฝ้ายเฮาเนี่ยค่ะ งามตาค่ะ พระอาทิตย์ก็ส่องแสงลอดออกมา ก็อีกบรรยากาศหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ฝันเอยช่วงนี้เย็นๆ ซะเข้าไปข้างบนเนาะ ท้องฟ้าเปิดๆ ซะเนาะค่ะเนาะ ขึ้นข้างบนก็เมฆลอยไปลอยมาก็งามเด้อค่ะ อันนี้เฮาอยู่ทางอันข้างล่าง เฮาก็ต้องได้มองขึ้นแต่แค่นี้เนาะค่ะเนาะ เว้นแต่เวลาที่ว่าเฮาน่ะขึ้นเครื่องบิน ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปมันจั่งเห็นแม่นบ่ ส่วนมากมันเครื่องบินมันสิบินผ่านเข้าไปนำอันหมู่ก้อนเมฆอะค่ะ คือบรรยากาศอีกแบบ เอยชอบเบิ่ง งามตาค่ะ มันสะอาด มันดูนวล เอยว่ามันสีนวลๆ ซะ ช่วงเวลาที่อากาศดีเด้อค่ะเด้อ ช่วงเวลาที่อากาศบ่ดีก็ มันก็น่ะคืออันนำโลกเฮานี่บ่ค่ะ ท้องฟ้าอันแต่มันก็ปั่นป่วนเนาะค่ะเนาะ มันก็มีหมดอยู่อันใต้ดินกับทางดินที่เฮาอยู่ หรือว่าข้างบน ถ้ามันพายุเข้ามันก็สภาพแปรปรวนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าช่วงเวลาที่มันเป็นอากาศปลอดโปร่งนี่มันก็สิงามขนาดเด้อค่ะ เบิ่งแม้ อันนี้ความฝันของเอยตอนนี้ก็นั่งอยู่นำสวนก็แดดส่องเนาะค่ะเนาะ ลมเย็นๆ แต่ก็ยังเป็นอากาศเย็นอยู่จ้ะ ก็ต้องใส่อันเสื้อหนาๆ แด่ ก็ม่วนไปอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ม่วนไปอีกแบบหนึ่ง ความฝันความอยากของคนเนาะค่ะเนาะ ความต้องการเนาะ เยอะแยะแม่นบ่ แล้วแต่เฮาน่ะไปอยู่จุดเหลอแม่นบ่ อันนี้ก็เว้าไปเต็กเด้อค่ะ พามานั่งตากแดด พามาฝัน ฝันว่านั่งเครื่องบิน นั่งเครื่องบินแล้วขึ้นไปเห็นเมฆขาวนวลอยู่ข้างบน อันนี้ก็แบบสไตล์เอยเนาะค่ะเนาะ <laughs> สไตล์สาวญ้อ เอย Tutaphafan อ่ะ จักนาทีแล้วซุเจ้า บ่แม่นมันเหิงโพดซะบ่นี่ เบิ่ง บ่เห็นเด้อค่ะ แดดส่องนี่ก็คันเสื้อแว่นก็มืดตึ๊บ มา เอ้ยนภาเซากับซะมันเหิงโพด พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สวัสดีเด้อจ้า